ผมผมคิดว่าในภาคของทางรัฐบาลเราก็ต้องพยายาม บังคับใช้กฎหมายนะครับดูแลการใช้โซเชียลมีเดียหรือการทำธุรกิจออนไลน์ให้ ให้เรียบร้อยฮะให้ไม่เป็นอะไรที่เป็นความเสียหายต่อประชาชนอันนี้ต้องบังคับใช้กฎหมายให้เข้มข้นขึ้นนะครับทุกภาคส่วนทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งนี้ผมผมคิดว่าทางรัฐบาลก็กำชับเรื่องนี้ไปแล้วแล้วก็จากสัปดาห์นี้ผมก็จะนัดประชุมกับกสทช.แล้วก็ผู้ให้บริการ โทรศัพท์มือถือทุกค่ายนะครับ ว่าให้กวดขันเรื่องการส่ง เอส เอ็ม เอส พูดง่ายว่าถ้าปล่อยปละละเลยอย่างนี้อีกอาจจะต้องมีความผิดแล้วนะครับเพราะว่าคนส่งก็คือพวกคุณกันเองนั่นแหละนะฮะจะไปโทษคนอื่นไม่ได้ ดังนั้นคนส่งต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ ไม่ใช่ไปอ้างว่า ลูกค้ามาใช้บริการไม่รับผิดชอบเลยผมว่าไม่ได้
หมายถึงมีความผิดนี่คือค่ายมือถือใช่ไหมคะ
อาทิตย์นี้จะนัดคุยกับสทชอยู่ ค่ายมือถือและการส่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยตอนหลังมันเป็นลักษณะเป็นเป็นธุรกิจที่มีตัวแทนไงเขาเรียกส่งเป็นเป้าส่งเป็นจำนวนมากๆเนี่ยมันมีบริษัทเป็นเอเจนซี่รับส่ง เอส เอ็ม เอส ซึ่งคนเหล่านี้ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับคุณเอาข้อมูลจากลูกค้ามาส่งส่งส่งกันเนี่ยแต่คุณคุณเป็นคนส่งอ่ะคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณส่งข้อความไปด้วยนะครับ เพราะทุกขั้นตอนอ่ะถ้าเอาผิดจริงๆตามกฎหมายมันก็ผิดกันหมดนะครับเพราะถือว่าเป็นผู้ส่งนะครับ
รัฐมนตรีค่ะวันนี้ครมจะมีรับทราบเรื่องร่างพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการควบคุมดูแลธุรกิจอะค่ะ มันจะออกเป็นพรกก่อนออกเป็นพรบนะ
มันเขาเรียกพระราชกฤษฎีกาคือตอนนี้มีพรบอยู่แล้วนะมันมีกฎหมาย ว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์คือกำกับดูแลการการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ให้ให้ให้ปลอดภัยนะให้มีความเชื่อมั่นต่อพี่น้องประชาชน แต่ที่ผมออกพระราชกฤษฎีกาเพื่อจะวางระเบียบกฎเกณฑ์ว่า เอ่อธุรกรรมแบบไหนบ้างแพลตฟอร์มแบบไหนบ้างที่มาต้องมาขึ้นทะเบียนมาจดแจ้งแล้วกันใช้ว่ามาจดแจ้งครับก่อนจะ
แล้วมันมันจะเข้าครมได้ยังไงเห็นว่าร่างเสร็จแล้ว
ก็เดี๋ยวเข้าครม.เสร็จก็คงประกาศใช้อีกไม่นานนะฮะแล้วก็จะให้ให้ทุกคนไปจดแจ้ง
เข้าเข้า จะเข้าเมื่อไหร่คะจะเข้าได้เมื่อไหร่คะ
เนี่ยผมเข้าใจว่าวันนี้อยู่ในวาระนะเดี๋ยวผม
วันนี้วันนี้จะรับทราบ
วันนี้อยู่ในวาระโอเค
ครับ
ก็มันเสร็จเสร็จแล้วในเรื่องนี้ก็คือเสร็จแล้วก็จะได้ในส่วนของกระทรวงก็จะออกเป็นคำสั่งได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่พอออกพระราชกฤษฎีกาเสร็จก็ต้องไปออกกฎเกณฑ์ต่างๆรายละเอียดนิดหน่อยนะครับคือต่อไปพวกโซเชียลมีเดียพวกแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ หรืออะไรที่มีการโอนเงินเงินกู้ขายของพวกนี้นะฮะจะให้มาจดแจ้งนะครับเพื่อจะได้เราจะได้ตรวจสอบว่า ใครเป็นผู้รับผิดชอบถึงไม่ได้อยู่ต่างประเทศก็ต้องมีตัวแทนในประเทศไทยเป็นผู้รับผิดชอบนะครับคือรับผิดชอบต่อประชาชนนั่นแหละนะรับผิดชอบต่อกฎหมายไทย เวลามีเรื่องร้องเรียนมีปัญหาจะได้ แก้ไขได้นะครับ และส่วนเรื่องการยืนยันตัวตนการโอนเงินการอะไรก็ทำให้มันชัดเจนนะครับให้มันถูกต้องไม่ให้มีมิจฉาชีพเข้ามา ใช้ช่องว่างในการหาประโยชน์อันนี้เราจะออกกฎหมายตัวนี้เพื่อจะมากำกับดูแลสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเวลาเรามีกฎเกณฑ์เนี่ยก็อาจจะกระทบกับผู้ให้บริการบ้างนะครับเพราะว่าเขาอาจจะต้องยุ่งยากในการปรับปรุงการทำงานให้ให้รัดกุมขึ้นนะครับก็อาจจะมีมีข้อข้อข้อโต้แย้งบ้างแต่ก็ต้องพยายามทำไปเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ
ถือเป็นสัญญาณที่ดีที่จะเกิดความปลอดภัย Security Cyber อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่นี่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญของพรดตัวนี้นะฮะที่เราจะออกนะครับ
นอกจากเข้าครมแล้วอีกประมาณกี่เดือนกฎหมายถึงคำสั่งถึงจะออกมาบังคับใช้อะ
เออนี่ผมไม่ทราบเดี๋ยวขอติดตามดูอีกทีนะอย่างนี้ยังไม่ทราบกระบวนการ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ